โอ้โหมาแล้วตกใจแล้ว มาแล้วมาแล้วนู่นนู่นหลบไปไหนเนี่ย โอ้ยน้องน้องหลบไปทางไหนแล้ว จิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หลบแล้วของเรา <laughs> ขุยอันขุยอันอยู่นู่นขุยอันจริงเหรอไม่กล้าออกมาหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่เดินเดินเดิน มาแล้วมาแล้ว ไซตามะ จิน ไฮจินสวัสดี bro ไซตามะ hi bro สวัสดีครับ ไหนไหนออกมาตื่นเต้นตื่นเต้น จิน say hi โอ้โห โอ้โห ใช่ครับ ชิงเหอมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ทุกคนมาแล้วน้องเขินน้องเขิน ไม่เคยเจออย่างนี้ คุยอัน โอ้โหคุยอัน <laughs> โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ ชิ ชิงเหอ มาสิจ้า น่ารัก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะ เจนเจนิต้าแก้วกาแฟแก้วกาแฟแก้วคุณเพียครับโอเคโอเคนะฮะ รถติดอ่า อืม
น้องสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีน่ารักน่ารักใช่น่ารัก
อุ้ยตัวจริงน่ารักสุดๆเลยทุกคน
ใช่ใช่
ทุกคนฟินไหมล่ะฟินไหมล่ะเขามารอบเดียวกันฟินไหมล่ะฟินไหมล่ะอ่ะฟินไหมล่ะเขามาเที่ยวเดียวกันฟินไหมล่ะ
เออ ใช่อันนี้ฝากทุกฝากนี้แต่ไปไปต้องไปเออ
ฟินฟินฟินกันทุกคนนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่ะโอเค นะครับ เออ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องบอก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 พี่เขาด้วย
อะไรนะให้จันไปหยิบเหรอ อะไรนะ อะไรนะคะ อุ้ยคุยอันน่าเขาน่ารักมากเลยอะ ทำไมทุกคนน่ารักกันอย่างนี้วะ
ชิงเหอ say hi everyone เออ นะครับคุยอัน from your fan club from China from China yes เอ่อน้องตื่นเต้นเลยครับน่ารักน่ารักอ่า นะครับ อืมไม่ได้นะสวัสดีครับ นะครับน่ารักน่ารักนะครับตัวจริงน่ารักมากนะครับแต่ว่าน้องยังไม่ได้แต่งหน้ายังไม่ได้เพิ่งอาจจะหลับอยู่บนเครื่องบินด้วยนะครับอืมอ่ะ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูแป๊บนึงนะครับน้องอายใช่เขินเขินอยู่ไม่เคยไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอน้องเป็น introvert ด้วยเป็น panic ด้วยอะไรเงี้ยเจอแบบแฟนคลับครั้งแรกด้วยแบบนี้นะครับเป็นบรรดาที่เยอะขนาดนี้ อืมนะครับโอเค น่ารักมากครับ ได้ได้เพิ่งนอนได้ครับได้อ่ะ นวด ใช่ใช่ใช่วันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค นะครับ อ่ะได้ได้ได้ อือฮึได้ครับ อ่าฮะ ใช่ น้องเขาเขินนะครับนี่เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกนะครับน้องเขาเขินน้องเขาตื่นเต้นนะครับ อืมใช่น่ารัก
ให้แม่น้ำเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวต้องถือกล้องก็ไม่ถนัดใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ อืม คุยอันเขินเขินอยู่นะครับใช่ใช่ ใช่เอาเขินเขิน
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นใช่เพิ่งตื่น ครับนี่นะครับทุกคน อันนี้จินนะครับนี่จินสวัสดีครับ อ่าฮะ พี่แจนดูแล take care น้องคุยอันอยู่นะเพิ่งตื่นนะครับเดี๋ยวให้ดูจากตรงนี้กันแล้วกัน โทษทีนะครับ จินยังหล่อใช่หล่อมาก นะครับไซตามะก็เท่นะครับ อ่ะสวัสดี
จินหล่อมาก
<laughs> จินหล่อใช่ใช่จินหล่อ น่ารักสุดๆใช่คือคุยอันเขินนะครับทุกคนคุยอันเขายังแบบไม่ได้เพิ่งตื่นด้วยอะไรด้วยนะเข้าใจสาวๆแล้วก็เป็น introvert ด้วยเข้าใจนะครับ นะครับอืม นะครับคุยอันก็นั่งอยู่อืมโอเค
ป้ายเขาอยู่เนี่ย
ใช่นะอันนี้อันนี้ชิงเหอนะครับชิงเหอใช่ TikToker from China นะครับน่ารักมากแล้วก็อีกคนหนึ่งคือไซตามะ my bro ไซตามะ say hi everyone อืม อายุวันโน พัด <laughs> ไซตามะเจ้าชู้ไหม <laughs> นะครับ
ไซตามะโดนไซตามะโดนรวบแล้ว
ส่ง อ้าวไซตามะโดนรวบแล้วฮะไซตามะโดนรวบอืม
ไซตามะโดนรวบแล้วเรียบร้อย
อืม นะฮะไซตามะโดนรวบฮะ ไซตามะกับชิงเหอโดนรวบแล้วฮะอืมนะฮะเป็นพรีเซนเตอร์นะครับการท่องเที่ยว ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พอดีทีมงานที่ดูแลน้อง
ได้ครับนะเดี๋ยวขอขออนุญาตถ่ายชิงเหอก่อน
กล้องเสีย สวยจนกล้องพังเลย
คุยอันสู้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  สู้สู้นะสู้สู้นะ
ถ่ายถ่ายถ่ายไม่ได้ถ่ายนะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวต้องมาหาเดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หาอ่ะ แม่เดี๋ยวมีต้องมีจากคลิปอยู่อืม อ่ะถ่ายกับน้องหน่อยเลย อืม เดี๋ยวน้องจะรีบขึ้นรถแล้วนะครับ
เดี๋ยวน้องจะรีบขึ้นรถแล้วครับแค่นี้
ใช่
อ่าพอได้มีเข้าเฟรม
เพื่อนเพื่อน นวดนวดเขานวดไป อืม แป๊บนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ อ่ะอ่ะ อืม
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
นะ
เต้ยเข้าไปเหรอนี่ให้เต้ย
อ่าอ่ะเต้ยเข้าไปแล้ว
เต้ยเข้าไปเลย
อืม เออเออ อืมโอเค น่ารักครับน่ารักน้องเขินครับ ใช่ แปดพันห้าร้อยคน เดี๋ยวน้องจะรีบไปใช่ครับ สู้สู้สู้
สู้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 
ใช่ครับ เพื่อน
งั้น
สู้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 
สู้ๆนะลูก
น่ารักมาก you so cute don't don't worry don't worry โอเค you so beautiful นะครับ don't shy don't shy นะครับ โอเค เออน่ารักน่ารักนะฮะใช่ครับ ดูเด็กน้อยน่ารักใช่ครับน่ารัก เดี๋ยวน้องจะไปกับทีมงานพี่ก้องแล้วนะครับอ่าขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวน้องจะเดินทางรถตู้อยู่ตรงไหนครับพี่โอเคได้ครับ เดี๋ยวน้องไปแล้ว นะครับ น้องไม่ยังไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นหลับอยู่บนเครื่องนะครับ ก็อาจจะดูแบบสลึมสลือนิดนึงนะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องเป็น introvert ด้วยแล้วก็เป็น panic ด้วยยังไม่เคยเจอบรรดาแฟนคลับมารอรับเยอะขนาดนี้นี่ขนาดแค่ต่างจังหวัดนะ นะครับ ถ้าเกิดอยู่ นะครับถ่ายรูปกับขุยอันไหมครับ อืม เดี๋ยว แป๊บนึงนะฮะ อ่าฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขุยอัน say hi everyone เอ่อนายนะครับ นี่ นะครับ yeah yes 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 เอ่อ nine thousand อ่า love you บอกให้ love you เดี๋ยวแล้วเจอกันนะคะ แล้วเจอกัน นะคะ ที่งาน คอนเสิร์ต พี่ก้อง เย้ โอเค thank you thank you มา
ตัวเองต้องไปแล้ว
อ่ะ นะครับ ให้น้องเขาได้เห็นว่ามีเพื่อนๆมารอรับเกือบหมื่นคนวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ชิงเหอก่อน ชิงเหอ say hi everyone nine thousand เอ่อ แล้วเจอกันนะคะ ที่งานคอนเสิร์ตพี่ก้อง ที่งานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตพี่ก้อง ขอบคุณนะคะ เย้ อุ้ย โอ้ ผมมารอต้อนรับชิงเหอ Last night so sweet ล่ะ Last night you sweet จิน พี่จี๊ดพี่มาพี่ทักทายน้อง โอเคโอเคไปทุกคนให้ให้เดี๋ยวน้องต้องไปแล้วนะครับน้องไปละ บ๊ายบายจินลาจินก่อนจิน bro มา bro
Okay, brother, thank you so much.
see you see you
Okay, see you, see you.
see you นะครับโอเคน้องรักเออเจอจินบ่อยนะเจอจินบ่อยแล้วก็หลายๆคนอืม อ่า อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวงงไปหมดแล้ว นะครับเดี๋ยวน้องไปน้องไปแล้วใช่ไหมอีกคนนึงโอเคไป ไปไปแล้วฮะ
นี่กระเป๋าใครเนี่ย
ไซตามะ
ครับผม
อ่ะ goodbye
ครับผม
เจอกัน see you see you
มีความสุข
อืม อายุวันโน
อายุวันสุขภาระ
<laughs> ทุกคนขอบคุณนะครับพยายามจะถ่ายให้ให้ครบให้ถ้วนแล้วก็ ให้ได้เจอกับทุกคนแบบนะฮะอ่ะเอ้ยเอ้ยคุณจินคุณจิน จิน ไว้ชาย
Today.
จริงเหรอ <laughs> อ่า น่ารักทุกคนใช่ครับ เออขันหมากมาแล้ว <laughs> นะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายคุยอันก่อนอ่ะคุยอันจะไปแล้วนะคุยอันจะไปแล้วเดี๋ยวโอเค อ๋อ น่ารักมากนะครับ อ่าฮะ
ไปเดี๋ยวน้องไปขึ้นรถแล้ว
อุ้ยโทษทีโทษทีหน่อยโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าฮะ อ่าฮะ <laughs> ใช่ใช่เราเจอ เจอน้องอยู่นะฮะอยู่บ่อยครั้งก็ ยังอดตื่นเต้นแทนน้องไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่น้องมาเจอแฟนคลับที่น้องอาจจะไม่ได้แบบต้องยอมรับว่าผู้หญิงเขาจะไม่ได้แต่งตัวสวยไม่ได้แบบแต่งนงแต่งหน้ามาอยู่ในสภาพที่ตื่นมาแล้วมาเจอแฟนคลับแบบนี้และอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านั้นน้องเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะเจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยว นะครับ อ่า อืม
แต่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 
นะครับ โอ้น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ไป ไปโอเค
เออ หนึ่ง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันที่งานพี่ขอบคุณนะครับพี่ผู้ผู้จัดการใช่ไหมครับ น่ารักมาก
นี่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 ผู้จัดการน่ารักให้เวลาให้เวลาเต็มที่เลย
เออเออใช่ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเราไม่ตามนะครับเดี๋ยวเราไม่ตามประมาณนี้แหละ
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยตามไปเจอในงาน
ใช่ครับ อือฮึ
เฮ้ยไซตามะถ่ายคลิปอยู่
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเสื้อที่ฝากมาเดี๋ยวจะไปให้น้องหน้าเวที
นะฮะ ไปละ ขุยอันบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าไม่ได้
ไม่ไปฉันไม่ไป
เอาจะเอา
หิวข้าวแล้วค่ะ
เออ
ไม่ไหวครับคุณแจนจะตามน้อง
เออ
ไม่เอาแล้วคุณแม่
ใช่ใช่ใช่
ส่งลูกเข้าโรงเรียนแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย นะฮะ อืม อ่ะ อ่ะเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนะสภาพนั้นทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับโอ้น่ารักมาก